ไม่เจอตัวน้องแต่เจอตัวแม่ แม่
จ้า
เวทีมันหวานมากเลยนะแม่นะ วันก่อนอะ
แม่ดูแม่ดูคลิปพี่ชมพู่
แม่ฟินป่ะ แม่
อัดอยู่นะ
แม่อัปเดตสิมันยังไงอะมันมันฟินหรือเปล่าแม่ แม่เชียร์ป่ะเนี่ย
ก็ให้ เอฟ ซี เขาตัดสินเอา
แต่
คุณผู้ชมคะนาทีนี้เรื่องราวกระแสความจิ้นนะคะของคู่สาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็คือมาแรงแซงทุกกระแสไปเลยในตอนนี้นะคะเพราะว่าก็เมื่อไม่นานมานี้ที่สาวเบสนะคะไปขึ้นร้องเพลงคู่กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในเวทีโตเกียวมิวสิกปีสองก็ทำเอาแฟนคลับนะคะที่ไปเชียร์ด้านหน้าเวทีต่างก็ฟินกันทั่วหน้าเลยแหละคุณผู้ชมต่างส่งเสียงกรี๊ดนะคะให้กับแต่ละโมเมนต์ของสองคนนี้อย่างมากมายกันไปเลยนะคะรวมถึงไม่เพียงแค่นะคะมีแค่แฟนคลับที่เชียร์เท่านั้นเพื่อนพ้องในวงการนะคะอย่างพี่ชมพู่ก่อนบ่ายก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะคะแหมที่น่าจะพายเรือลำนี้นะคะไม่ต่างจาก เอฟ ซี แฟนคลับเพราะว่าพี่ชมพู่เนี่ยได้เจอตัวนะคะแม่อ้อยคุณแม่ของสาวเบสคุณผู้ชมพี่ชมพู่นะคะก็คว้าตัวแม่อ้อยเนี่ยมาถามกันไปเลยคุณผู้ชมโดยพี่ชมพู่เนี่ยก็ถามนะคะว่าเวทีเนี่ยมันหวานมากเลยเนาะวันก่อนแม่ฟินป้าแม่อัปเดตซิมันยังไงอ่ะมันฟินหรือเปล่านะคะแม่เชียร์ปะเนี่ยด้านแม่อ้อยนะคะก็เลยบอกว่าให้ เอฟ ซี เนี่ยเขาตัดสินเอาส่วนพี่ชมพู่ก่อนบ่ายนะคะก็แซวแม่อ้อยกลับไปนะคะว่าแต่หนูเชียร์นะโอ้โหชัดเจนเลยแหละคุณผู้ชมอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังนะคะจากปากของแม่อ้อยแล้วก็พี่ชมพู่กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่เจอตัวน้องแต่เจอตัวแม่ แม่
จ้า
เวทีมันหวานมากเลยนะแม่นะ วันก่อนอะ
แม่ดูแม่ดูคลิปพี่ชมพู่
แม่ฟินป่ะ แม่
อัดอยู่นะ
แม่อัปเดตสิมันยังไงอะมันมันฟินหรือเปล่าแม่ แม่เชียร์ป่ะเนี่ย
ก็ให้ เอฟ ซี เขาตัดสินเอา
แต่หนูเชียร์นะแม่นะ แต่ว่าเราดูกันอย่างห่างๆอย่างห่วง
เห็นแบบว่าจะเป็นแบบอะไรแม่สื่อแม่ชักด้วยเหรอเนี่ย
ๆชอบอะเด็กดีทั้งคู่อะแม่ เอาเถอะให้แฟนคลับจิ้นไปก่อน
ก็ท่ามกลางแฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายเลยหลังจากที่ได้ยินแม่อ้อยนะคะพูดแบบนี้กับพี่ชมพู่ก่อนบ่ายซึ่งบางคนเนี่ยก็มีการบอกแหละว่าเชียร์ทั้งประเทศนะคะคนนี้แม่ปลื้มถ้าเฟยเป็นหัวเรือท็อปก้อยแม่ชมก็เป็นหัวเรือบิ๊กเบสเธอบางก็บอกต่อนะคะว่าแม่อ้อยยังน่ารักเหมือนเดิมคิดถึงนะคะแม่อ้อย เอฟ ซี ตัดสินแล้วนะคะตามแม่กล่าวสวยมากเลยจากคุณชมพู่คุณแม่ก็สวยจ้าเอ็นดูทีมบาร์เทนเดอร์นะคะชงไม่มีแผ่วแม่ชมตัวแทนหมู่บ้านนะคะแม่บอกแล้วให้ เอฟ ซี เนี่ยตัดสินเอานั่นไงคำตอบนะคะอุ๊ยแม่ไม่ปฏิเสธค่ะแม่ชมพู่ทำดีมากค่ะ เอฟ ซี อย่างเราก็รอเชียร์ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าคุณผู้ชมขาแฟนคลับนะคะต่างก็มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยแหละนะคะหลังจากที่พี่ชมพู่ก่อนบ่ายเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งหัวเรือใหญ่นะคะที่จิ้นคู่ของเบสกับบิ๊กและได้ยินแม่อ้อยนะคะคุณแม่ของสาวเบสพูดแบบนี้ ว่าให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเขาตัดสินเอา ก็ทำเอาแฟนคลับอย่างเราๆเนี่ยฟินกระจุยกระจายกันทั่วหน้าเลยแหละ ส่วนในเรื่องของอนาคตนะคะ กระแสคู่จิ้นของสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กเขาจะเป็นมากกว่าเพื่อนไหมอันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอรุ้นรอติดตามไปพร้อมๆกันอีกทีนึงค่ะ